MG สี่ นะครับ วันนี้เรามาดูงานชุดหุ้มเบาะแบบ Royal X กัน เสริมฟองน้ำตรงกลางที่นั่งสองเซน เสริมตรงนี้ตรงที่เป็นลายแนวนอนนี่อ่า แล้วก็เสริมตรงนี้นะครับสองเซนเสริมขึ้นมาให้ระดับตัว เบาะเนี่ยสูงตรงกลางขึ้น แล้วก็ลดปีกเบาะนะครับ จะเห็นว่าเบาะมันจะเป็นแนวระนาบมากขึ้น อ่า ท่านใดที่เอ่อ ขนาดตัวอาจจะใหญ่เนาะแล้วก็ไม่ชอบพวกปีกเบาะสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับตัวชุดหุ้มเบาะแบบ Royal X ก็เหมาะสมกับ การติดตั้งแบบนี้นะ เบาะไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง หลังจากติดเสร็จ ไม่มี error นะครับ โอเค ในส่วนของ กระเป๋าหลังมีให้สองข้างนะครับ ตัวพนักพิงอ่าเป็นแบบนี้เลย พับลงมาได้ตามปกติแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเรียบร้อยสำหรับ Royal X มีให้เลือกมากกว่า สิบหก สีนะครับ ปัจจุบันลูกค้าสามารถเลือกสีที่ชอบได้เลยทำได้ทั้งสีเดียวแล้วก็ two-tone สำหรับอันนี้ก็จะเป็นหนังดำด้ายเทานะครับ ให้ความรู้สึกแบบเเข้ากันดีกับตัวรถแล้วก็ภายในคอนโซลรถโดยที่ ล้อกันไปได้เลย สนใจชุดหุ้มเบาะ ทักร้านอัลติเมทได้นะ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ MG สี่ นะครับ ป้ายแดงเลย วันนี้เรามาดูหนังแดงเลดไวน์คาดด้วยสีดำกันนะครับ ด้ายแดง เป็นชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาเสริมใยสังเคราะห์นะครับ หนานุ่ม นั่งแล้วนุ่มเลย ใครได้มาสัมผัสแล้วจะติดใจนะครับ สินค้าคุณภาพจากร้านอัลติเมทเลย หนังเป็นหนังสังเคราะห์ พี วี ซี เกรดพรีเมียมหนาหนึ่งมิลนะครับ รับประกันสองปี อายุการใช้งานจริงๆก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีหรือนานกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานการดูแล จอดรถตากแดดจัดๆบ่อยๆหรือการใช้สารเคมีประเภทมีฤทธิ์กรดด่างสูงพวกนี้ก็จะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยแปรไปตามสภาพนะครับ สำหรับคันนี้ก็ดูสปอร์ตขึ้นไปเลย MG สี่ หนังแดง ด้านหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ และแน่นอนว่าข้างหลังก็จะพับได้ตามปกติ แบบนี้เลย ท่านใดสนใจแจ้งได้นะ เรามีคลิปของ MG สี่ หลายสีละ มีสีแดงล้วนก็มี อันนี้เป็นสีแดงคาดดำ สนใจสอบถามร้านอัลติเมทเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ